เอาแม่บอม เอาหอนกูเร็วดิ
และนี่ก็คือค่าน้ำมันให้กับเจ้าของรถครับเย่เอาไปเลย 40 นี่คันต่อไปเดี๋ยวเป็น
โอ้ย
PC นะครับของพี่คนนี้ครับผมรีบๆนะ
เอ้ย โอ้ยโง่หลายกูโง่หลาย
ค่ายไหนก็ได้เพิ่มไฟเบรกดวงที่2ขึ้นมาให้หน่อยนะครับอาจจะติดอยู่ตรงไหนดี ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะมีรถวัยรุ่นบางคนที่แบบเวลาเบรกแล้วไฟสองข้างมันจะติดขึ้นมาเคยเห็นปะเขาเรียกไฟผ่าหมากแบบนั้น ก็ดูปลอดภัยดีนะฮะก็ดูเป็น
แมป นั่นว่ะอาจารย์กูปีอัพมา
ใช่แต่ว่า เอาจริงก็ไปขัดกับกฎหมายอีกนะก็ผิดกฎหมายอีกนะอีไฟผ่าหมากไฟเบรกแบบนั้นนะครับ แต่ว่ารถยนต์หลายคันหลายแต่มากเลย <laughs> ซับซ้อนมากรถยนต์หลายคันเวลาเหยียบเบรกแบบฉุกเฉินอ่ะไฟผ่าหมากหรือไฟฉุกเฉินก็จะติดขึ้นมาด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยวัยรุ่นที่เขาไปแต่งรถแบบ เวลากำเบรกแล้วไฟฉุกเฉินไฟผ่าหมากมันติดขึ้นมาอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นอะไรที่ ทำให้สะดุดตา เดี๋ยวนะจ๊ะ แล้วก็ไม่มีสตาร์ทมือ <laughs> สตาร์ทขาไป ทำไมต้องเอาขาตั้งเดี่ยวลงก่อน เป็นเกียร์แบบวนเหรอ อ๋อเป็นเกียร์แบบวนอ่ะ <laughs>
หยุดเลยเหรอ
ไม่ ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับหล่าเนสในรายการปัจจัยที่ 6 ทางช่องท่องหล้ากับหล่าเนสและ108 แชร์นะครับวันนี้เราอยู่กับ Yamaha Spark LX เย้ LX น่าจะย่อมาจาก Luxury นะครับที่แปลว่าความหรูหราอะไรแบบนี้นะตรงนี้นะฮะอ่ะก็ ทำไมต้องรีวิวใช่ไหมเพราะว่า น้องเจ้าของรถอ่ะคือเจ้าของเดียวกับไอตัว รถสกูตเตอร์น่ะคันสีแดงๆอ่ะจำชื่อรุ่นไม่ได้แล้ว SYM ใช่ไหมชื่อรุ่นอะไรวะ สักอย่างนั่นแหละ Tiny Tinny อะไรสักอย่างอ่ะ แล้วน้องคือขับบ่อยขับมาบ่อยมากนะครับ ขับมาบ่อยมากแล้วเราก็รู้สึกว่ารีวิวให้มันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะถามว่าแล้วทำไมถึงไม่อยากรีวิวทั้งที่ก็มาสายนี้แล้วนะ สายแบบรีวิวรถ เริ่มต้นจากรถยนต์ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นมอเตอร์ไซค์เพราะว่ารถยนต์ก็หายากใช่ไหมกว่าจะมีคนถอยมาแต่ละคันอะไรเงี้ยนะครับถามว่าทำไมต้องมารีวิวก็เพราะว่า มันก็น่าจะถูกใจน่าจะโดนใจใครหลายๆคนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับสำหรับ Yamaha Spark เนาะซึ่งปัจจุบันนี้ไม่มีจำหน่ายแล้วนะครับสำหรับมือหนึ่งเนาะแต่ว่าในตลาดเนี่ยก็น่าจะยังมีมือสองจำหน่ายอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าใครที่ชอบนะฮะชื่นชอบเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้นะอย่างเช่นนี่เลย เห็นนี่เพิ่งจะเห็นเลย <laughs> ดุมแฮนด์ใช่ไหมเขาเรียก ไม่ใช่ทุกคันที่จะมีอะไรเงี้ยนะครับสำหรับรถทรงนี้รถครอบครัวอะไรเงี้ยนะอ่ะก็เดี๋ยวมาเริ่มจาก ข้างหน้ากันเลยนะครับ เดี๋ยวนะอ่ะเห็นอย่างนี้นะแม้ว่าจะเป็นยามาฮ่าเนี่ยยามาฮ่าเนี่ยต้องยอมรับกันตรงๆคือค่อนข้างที่จะ conservative นะครับค่อนข้างที่จะอนุรักษ์นิยมพูดง่ายๆคือโบราณนะถูกไหม เนาะส่วนใหญ่ยามาฮ่าจะแบบตามเทรนด์ตามแฟชั่น Honda ไม่ค่อยทันอะไรเงี้ยแต่ว่าความดีงามของเขาก็คือคลาสสิกร่วมสมัยนะครับการดีไซน์การออกแบบเนี่ยจะโดนใจผู้ใหญ่นะฮะประมาณนั้นเนาะแต่นะฮะหลังๆเนี้ยเขาก็ เขาก็เริ่มมีการพัฒนานะครับอย่างเช่นรุ่นขออนุญาตยกตัวอย่างนะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่อยากรีวิวมากนะครับก็คือ Yamaha Cubix นะฮะCubic ขึ้นรูปปิ้งต้องไปหารูปมาขึ้นให้ดูอีกแล้ว <laughs> นั่นแหละอยากรีวิวมากนะใครมีแล้วก็แบบอยู่แถวแถวนี้ก็ติดต่อมาได้นะฮะเดี๋ยวให้ค่าน้ำมันนะโอเคอ่ะ สามารถที่จะเปิดเบาะได้นะครับแม้ว่าจะเป็น Yamaha เนาะก็บิดจากตำแหน่งกุญแจตรง off ใช่ไหมก็บิดมาทางนี้ เนี่ยเขาจะมี seat open นะครับมีลูกศรบอก นี่ แล้วก็บิดมา มันก็จะได้ยินเสียงคลิกนะครับก็เปิดขึ้นมาจะพบกับถังน้ำมันนะครับแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นไอตัวหัวฉีดอะไรของมันนะ
อันนี้คือสนิม
<laughs> แล้วก็มีสนิมมีสนิมได้ไงก่อนแล้วก็มี U-box นะครับใส่หมวกกันน็อกประมาณแบบครึ่งใบอะไรอย่างนี้นะ โอเคอ่ะเดี๋ยวปิดก่อนนะครับ แล้วก็มาที่หน้าปัดนะครับหน้าปัดเนี่ยทันทีที่เราบิดสวิตช์ไปที่ on นะครับก็จะมีไฟ แล้วก็เสียงหัวฉีดมีไฟเครื่องยนต์นะครับไฟตำแหน่งเกียร์1 2 3 4แล้วก็อย่างที่ แสดงให้เห็นตอนต้นตอนแรกนะครับตอนที่จอดอ่ะก็คือเกียร์เป็นแบบวนนะครับก็คือพอไปที่4ปุ๊บเหยียบลงไปอีกทีนึงจะกลับมาที่ N เนาะ แล้วก็อันนี้เป็น มันจะสลับกลับไปกลับมานะเวลาที่เรานำเสนอ หน้าปัดกับประกับซ้ายขวาอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่า หน้าปัดเนี่ยก็จะแสดง ผลต่างๆนะครับ ที่เรากดปุ่มอ่ะถ่ายให้เห็นในเฟรมเดียวเลยก็ได้นะครับ ไฟเลี้ยวก็จะขึ้นไฟแบบนี้ นะครับ แล้วก็ข้างหน้า ก็จะพบกับไฟเลี้ยว ที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วอยู่ตรงไหนนะครับ อยู่ตรงนี้ <laughs> จริงๆพี่เนทก็มีรถแบบนี้ใช่ไหม นั่นแหละ ก็เป็นรถที่แบบค่อนข้างสูงนะ คล้ายๆตั๊กแตนนะครับ <laughs> เป็นรถผู้หญิงรถครอบครัวที่ค่อนข้างสูงนะครับ โอเค แล้วก็เสียงแตร
ค่อนข้างเบา
เบาเหรอคิดว่าเบาใช่ไหม
จริงๆว่าแป๊กแป๊ก
ส่วนประกับขวานะครับ เนื่องจากรุ่นนี้แม้ว่าจะเป็น Spark LX นะ แต่ว่า ชะไหนเลยไม่มีสตาร์ทมืองงมาก อ๋อ ก็คงไม่มีสตาร์ทมือแหละ เพราะว่าไม่มีดิสเบรกนะครับ ส่วนใหญ่ดิสเบรกเนี่ยจะเป็นอะไรที่ได้ก่อนสตาร์ทมือใช่ไหมนั่นหมายความว่าคันไหนที่ไม่มีสตาร์ทมือเนี่ยก็จะไม่มีดิสเบรกเอ้ย
ไงสตาร์ทมือ
คันไหนที่ไม่มีดิสเบรกก็จะไม่มีสตาร์ทมือโดยอัตโนมัติเนี่ยหรอ
ใช่
<laughs> ไม่ตลก
สตาร์ทมือ
5 บาท 10 บาทอ่ะแล้วก็อะไรอีก แล้วก็ปุ่มเปิดปิดไฟก็ไม่มีมันตั้งนานแล้วเนาะเพราะว่าเขาบังคับให้เปิดไฟหน้า เปิดไฟใส่หมวกใช่ไหมจะมีแต่ปุ่มเปิดไฟสูงต่ำที่ซ้ายที่ด้านซ้ายนะครับ ไฟหรี่หรือไฟ daytime ก็ไม่ปรากฏให้เห็นนะครับก็เป็นสิ่งที่ บ่งบอกว่ารถคันนี้โบราณแล้วนะครับ ด้วยความเป็นยามาฮ่าหนึ่งนะ ก็ค่อนข้างที่จะแบบตามแฟชั่นเขาช้านิดนึงนะครับอ่ะแล้วถามว่าแล้วปัจจุบันค่ายยามาฮ่ามีรถ รุ่นไหนที่เป็นทรงนี้ทรงครอบครัวมีบังลมอะไรแบบนี้นะครับ ก็คือตอบสิให้ชื่นใจหน่อย
ยังวะ
บายบายของพี่เนตร
คือยังวะบ่คือ
ยามาฮ่า
จำ ยามาฮ่าเอ็ก
ฟิน
ฟินยามาฮ่าฟิน
ของพี่เนตรอ่ะคันสีแดงอ่ะอ่ะฮะโอเค อ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูข้างหน้านะครับ เดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวไว้ให้ดูแล้วกันว่ามันจะ สวยงามแค่ไหนมองดูไกลๆอะไรอย่างนี้เนาะคือ มันแล้วแต่เนาะแต่ว่าส่วนใหญ่อะถ้าเราซื้อรถครอบครัวมาเราจะเอามาใส่ตะกร้าหน้าใช่ไหมแล้วคราวนี้รุ่นใหม่ๆเนี่ย เพื่อนก็จะมีแนวโน้มมีเทรนด์มีแฟชั่นของการนำไฟเลี้ยวมาใส่ที่บังลม พอเอาไฟเลี้ยวมาใส่ที่บังลมปุ๊บเอาตะกร้าหน้ามาติดมันเลยกลายเป็นบังนะครับ ดังนั้นเนี่ยไฟเลี้ยวที่เดิมอยู่ข้างบนเนี่ย อยู่ข้างๆไฟหน้าเนี่ย ไฟใหญ่เนี่ยมันก็เลยเหมือนจะดีกว่าหรือเปล่านะครับซึ่งเวฟเนี่ยเขายังคง layout ของการออกแบบตรงนี้เอาไว้อยู่เนาะดังนั้นแบบนี้ก็อาจจะแบบไม่ค่อยตอบโจทย์หรือเปล่า เพราะว่าถ้ามองตรงๆก็ไฟเลี้ยวถูกบังอะไรเงี้ยนะครับ โอเค ลงมาที่บังโคลนนะครับ บังโคลนน่าจะเป็น two-tone นะฮะก็จะสีด้านบนด้านหน้าก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะแล้วก็สีด้านหลังจะเป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกคันนี้เป็นไม่มีสตาร์ทมือดังนั้น ดิสเบรกหน้าไม่ต้องสืบนะครับ เป็นดรัมไม่มีดิสนะฮะ แล้วก็ มาด้านข้างเลยฝั่งนี้ ไอ กันอะไรนะ กันลายเหรอใช่ไหม
กัน แบบขีดขูดขีดเนี่ย
กันรอยขูดขีดเนี่ย ที่อยู่ตรง แชสซีเนี่ยนะครับ ตรงโครงที่มันแบบสูงขึ้นมาเรียกไม่ถูกนะฮะก็เหมือนไม่ตรงรุ่น <laughs> เพราะว่าถ้าตรง แล้วจะมีอันนี้ออกมายึดกับอะไรอะไรอย่างงี้นะ ถ้าตรงจริงก็ไม่ต้องมีอันนี้ อ่ะโอเค อันนี้ตรง นะครับ ส่วนบังลมก็ยังโชคดีที่เป็นรุ่นใหม่แล้ว คือเป็นแบบ 3D เป็น3มิตินะครับก็ แน่นหนาดีมั่นคงโยกก็ไม่โยกเหมือนไม่เหมือนกับสมัยโบราณที่เป็นแบบแผ่นเดียวบางๆ <laughs> เหมือนฟีโน่ก็เป็นแผ่นเดียวบางๆปะ หรือเป็นอย่างนี้เป็นสองด้าน
พี่หนู มันเป็นแบบเขากันเลยอย่างนี้
ใช่ อ๋อ อ่ะโอเค แล้วก็คันเกียร์นะครับคันเกียร์จะเป็นแบบ สามารถเหยียบลงไปแล้วก็เตาะ <laughs> ขึ้นได้แบบนี้ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ทำกันหรอกเนาะก็เหยียบข้างหลังไปเลยอย่างนี้ นะครับ แล้วก็จะมีบังโซ่เป็นสีเทาควันบุหรี่นะ ส่วนพักเท้าหลังนะครับ รวมทั้งสปริงโชค แล้วก็ อันนี้เขาเรียกอะไรวะ
น้ำเงิน
fairing ใช่ใช่ไม่ไอพลาสติกทั้งหมดเนี่ย frame อะถ้าเป็นรถยนต์เขาจะเรียก frame แต่รถมอเตอร์ไซค์ก็เรียก
เฟรม
frame เหมือนกันนะ
เฟรม
หรืออีกอย่างหนึ่งคือ fairing นะครับ มันจะเป็นสี two-tone ด้านข้างนะ ก็คือส่วนบนจะเป็นสีเดียวกับตัวรถสีหลักของตัวรถนะครับ แล้วก็ถัดลงมาจะเป็นสีดำด้าน นะฮะ
ถัดลงมาอีกก็เป็นควันบุหรี่ใช่ไหม
ใช่ก็จะเป็นเทาควันบุหรี่เป็นสีของ บังโซ่นะครับ swing arm แล้วก็ฝาครอบสเตอร์หน้า แล้วก็ส่วนนี้จะเป็นเครื่องยนต์แล้วมั้ง อันนี้น่าจะเป็นไดชาร์จหรือไดนาโม ไดชาร์จแหละที่อยู่ตรงนี้ หรือไดสตาร์ทสักอย่างนั่นแหละ <laughs> ขอโทษ <laughs> นะฮะโอเค แล้วก็ ตัดภาพมาที่ด้านหลังเลยนะครับ ด้านหลังเดี๋ยวดูไฟ เบรกนิดนึง
โอเค
อ่าฮะ โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูไฟท้าย ไฟท้ายก็ต้องสตาร์ทก่อนถึงจะติดขึ้น
ลองเบรกดิพี่
นะ
ลองเบรกดิ
ต่างไหม
ลองเบรกต่าง
ต่างอยู่เนาะโอเคแต่ว่า อย่างที่บอกนะครับว่าขนาดรถยนต์น่ะมีไฟท้ายสองข้างใช่ไหมแล้วก็เวลาเหยียบเบรกมันก็จะความเข้มแสงมันก็จะเพิ่มขึ้นพูดง่ายๆคือมันจะสว่างขึ้นอีกอะไรเงี้ยแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยของเพื่อนร่วม สัญจรบนท้องถนนเขาก็จะเพิ่มไฟเบรกดวงที่3ซึ่งมันจะอยู่ใต้สปอยเลอร์ มาอีกดวงหนึ่งดังนั้นอันนี้ค่อนข้างที่จะเป็นจุดบอดจุดอันตรายของรถจักรยานยนต์ส่วนใหญ่เลยนะเกือบทั้งหมดเลยเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นไฟเบรกกับไฟท้ายเนี่ยอยู่ในโคมเดียวกันเลยต่างกันแค่ความสว่างขึ้นมานิดนึงนะครับกำลังจะบอกว่าถ้าเป็นไปได้นะค่ายไหนก็ได้เพิ่มไฟเบรกดวงที่2ขึ้นมาให้หน่อยนะครับอาจจะติดอยู่ตรงไหนดี ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะมีรถวัยรุ่นบางคนที่แบบเวลาเบรกแล้วไฟสองข้างมันจะติดขึ้นมาเคยเห็นปะเขาเรียกไฟผ่าหมากแบบนั้น ก็ดูปลอดภัยดีนะก็ดูเป็น
แมปแม่นบ่คือจังลูกพี่อัพมัน
ใช่แต่ว่า เอาจริงก็ไปขัดกับกฎหมายอีกนะก็ผิดกฎหมายอีกนะอีไฟผ่าหมากไฟเบรกแบบนั้นนะครับ แต่ว่ารถยนต์หลายคันหลายแต่มากเลยนะ <laughs> ซับซ้อนมากรถยนต์หลายคันเวลาเหยียบเบรกแบบฉุกเฉินอ่ะไฟผ่าหมากหรือไฟฉุกเฉินก็จะติดขึ้นมาด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยวัยรุ่นที่เขาไปแต่งรถแบบ เวลากำเบรกแล้วไฟฉุกเฉินไฟผ่าหมากมันติดขึ้นมาอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นอะไรที่ ทำให้สะดุดตาทำให้เพื่อนร่วมสัญจรอ่ะรู้สึกว่าเฮ้ยต้องระวังเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย
สะดุดตาและสะดุดใจ
มาฝั่งนี้ฝั่งโน้นไปแล้ว ฝั่งขวา โซนข้างหลังของตัวรถนะครับก็จะเป็นแน่นอนท่อไอเสียเพราะว่ารถยนต์รถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์คันนี้ก็ยังคงใช้น้ำมันเป็นเชื้อเพลิงอยู่นะครับ
ดูท่อครับดูท่อ
ใช่ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีท่อไอเสีย เอ้ยโดนเลนกล้องแล้ว แล้วก็จะมีครอบท่อนะครับกันดาดกันร้อนนะฮะซึ่งชิ้นใหญ่มากแล้วก็ คือไม่ต้องกลัวโดนดาดเพราะว่าเริ่มตั้งแต่ตอนนี้ใช่โคตรใหญ่ตั้งแต่ตอนนี้ยาวไปจนสุดเลยนะครับ
แบบใหญ่เลย ดูพี่
เกินท่อไปอีก ก็น่าจะ
ถ้าไพ่อันแบบอันนี้ยำทีนี้ นี่
ร้อนไหม
ไม่
นะฮะโอเคแล้วก็จะมี
มา
พักเท้าหลังเดี๋ยวจะนั่งให้ดูว่านั่งแล้วองศาของขาจะประมาณไหนนะครับ ประมาณนี้ ก็นั่งสบายดีแต่อย่างที่บอกรถคันนี้ค่อนข้างสูงมากนะครับ
พี่ลองทำท่าหมอบดิ
ทำท่าหมอบอย่างนั้นเหรอ
หมอบ บ่แม่นหมอบ
นี่ละ <laughs> ถัดมาจากท่อนะครับ ก็จะเป็นไดสตาร์ทไดชาร์จเครื่องยนต์อยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันเหมือนกับอีกค่ายหนึ่งค่ายคู่แข่งเหลือเกินนะ ก็คือ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบสีเทาควันบุหรี่สีดำอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วอยู่ดีสีโครเมียมแคทแลดมายังไงก็ไม่รู้
เงิน
<laughs> นะ ประมาณนี้นะ ก็น่าจะเป็นแบบอะไหล่สหกรณ์หมายความว่าใช้ร่วมกับ รุ่นอื่นๆ หลาย ๆ รุ่นอะไรเงี้ยนะครับ รวมทั้ง Yamaha Finn นะที่เป็นรถครอบครัวของค่าย Yamaha ในปัจจุบันด้วยนะฮะครบแล้วเนาะ ประมาณนี้ แล้วก็กลับมาที่กุญแจอีกนิดนึงนะครับ จริงๆ รถคันนี้ แอบสืบทราบมาว่าเป็นรถ ของคุณแม่ของเจ้าของรถนะครับ ที่เรายืมมารีวิวในวันนี้เนาะแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยน้องก็ขับมาบ่อยมาก แล้วก็รู้สึกว่า เออถ้าจะขับมาบ่อยขนาดนี้ <laughs> เดี๋ยวยืมรีวิวเพื่อที่จะได้ให้ค่าน้ำมันหน่อยแล้วกันนะฮะมันมีอะไรอีกมีหลายอย่างมากเลยนะครับนอกจากจะเอาไว้เปิดใช่ไหม นะฮะแล้วก็เปิดเบาะก็คือบิดมาอย่างนี้ นะแล้วก็ยังมี
ล็อก
push charge กดเพื่อล็อก ปิดล็อกตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่า double lock ล็อกสองชั้นเนาะก็คือ
ล็อกล็อก
ป้องกันการ
ขโมย
ขโมยได้ระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็ถ้าเพราะว่าถ้าไม่มีกุญแจอันนี้ ก็จะเปิดตรงนี้ไม่ได้
ท่านเปิดไม่ได้แล้วพี่ ติดสวยเลยนะ
<laughs> มันต้องเปิดได้นี่ไงเฮ้ยเดี๋ยวเอาของ Honda มาเปิดดิ พอดีมีกุญแจ Honda อยู่ตรงนี้อีกดอกหนึ่งนะเดี๋ยวจะลอง เอามาเปิด ว่าเปิดไม่ได้ดิ เปิดไม่ได้ นะฮะโอเค อ่ะ ก็เพื่อให้คุ้มค่าน้ำมันนะครับเดี๋ยวลาเสร็จตากล้องอย่าเพิ่งหยุดถ่ายเดี๋ยวพี่จะขับกลับไปจอดที่เดิม <laughs> นะครับโอเคเดี๋ยวแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็ต้องปิดคลิปก่อนตามธรรมเนียมนะครับก็เหมือนเดิมคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่ ชื่นชอบรถคันนี้เป็นพิเศษนะครับจนแบบอุ๊ยอยากจะหามาครอบครองทั้งที่มันจะมีแค่มือสองเท่านั้นที่จะมีจำหน่ายให้ท่านในปัจจุบันนี้อะไรอย่างนี้นะครับเนาะจะได้ประกอบการตัดสินใจนะครับว่ามีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างอะไรแบบนี้นะอ่ะนิดนึงก่อนที่จะจบนะครับ ก็ความเป็นcommon part นะครับความเป็นแบบใช้อะไรร่วมกันน่ะกับรุ่นที่มีดิสเบรกน่ะถามว่าตรงนี้จะมีขึ้นมาทำไมกระเป๋าตรงเนี้ย คือมันไม่ได้มีน้ำมันปั๊มเบรกใช่ปะคันเนี้ยเพราะมันเป็นดรัมเบรกสำหรับเบรกหน้าแล้วมีทำไมเพราะว่า
เออ
มันใช้ร่วมกันนะ
บ่มี
ข้างในก็โบโบเลยใช่ปะ
ใช่
มันใช้ร่วมกันกับรุ่นที่มีกับเกรดรุ่นที่มี ปั๊มน้ำมันเบรกดิสเบรกหน้านะครับอ่ะโอเคไปแล้วนะครับ เหมือนเดิมก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะฮะ ใช่กดแชร์แค่ subscribe ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อน อย่าเพิ่งกดหยุดนะ เดี๋ยวพี่ขับไปโน่นก่อน แล้วก็ซูมตามไปก็ได้ถ้าขี้เกียจวิ่งนะครับ โอ๊ยเหนื่อยเด้
เป็นไปได้
รถไม่มีสตาร์ทมือนะ
เป็นไปได้ เป็นไปได้ เป็นไปได้
มันกระชากมาก
พูดมึงอย่ามาจมหานั่นหนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สองสามสี่ห้าหก
โอ้
สองก่อน
ลืมบอก คันนี้น่าจะประมาณ110ซีซี115ใช่ยามาฮ่าจะเป็น115ฮอนด้าจะเป็น110โอเค